จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าโรงงานไม่เคยหลับใหล ที่ซึ่งหุ่นยนต์สามารถคิดและทำงานร่วมกันได้เอง โดยไม่มีมนุษย์คอยควบคุม นี่คือโรงงานอัจฉริยะครับ และหัวใจแรกของมันคือ Internet of Things หรือ IoT ลองนึกภาพว่าเครื่องจักรทุกชิ้นมีประสาทสัมผัสเป็นของตัวเอง มันคอยส่งข้อมูลทุกอย่าง ตั้งแต่อุณหภูมิ ความเร็ว ไปจนถึงข้อผิดพลาดเล็ก ๆ น้อย ๆ แบบเรียลไทม์ ข้อมูลทั้งหมดจะถูกส่งไปที่สมองของโรงงาน ซึ่งก็คือ AI ครับ AI จะวิเคราะห์ข้อมูลมหาศาลเพื่อเรียนรู้และตัดสินใจ และที่เจ๋งที่สุดคือ มันมีฝาแฝดดิจิทัล เป็นโรงงานจำลองในคอมพิวเตอร์ที่ AI ใช้ทดลองไอเดียใหม่ๆ ก่อนจะสั่งการจริง เพื่อให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบที่สุด เมื่อ AI คิดได้แล้ว มันก็จะสั่งการกลับไปที่หุ่นยนต์ พวกมันสามารถทำงานร่วมกันได้เอง ปรับเปลี่ยนสายการผลิต หรือแม้กระทั่งคาดการณ์ว่าเครื่องจักรตัวไหนใกล้จะเสียและเรียกซ่อมล่วงหน้า โดยมีมนุษย์ทำหน้าที่เป็นผู้ควบคุมคอยดูแลภาพรวมและแก้ปัญหาที่ซับซ้อน แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรา นี่คืออนาคตที่เราจะได้ใช้สินค้าที่ดีขึ้น ที่ผลิตได้เร็วขึ้น และปรับแต่งได้ตามใจมากขึ้น มันไม่ใช่การแทนที่คนด้วยหุ่นยนต์ แต่คือการยกระดับ ให้มนุษย์ไปทำงานที่สร้างสรรค์ และมีทักษะสูงขึ้น และยังเป็นโรงงานที่รักโลกมากขึ้น เพราะลดของเสียและใช้พลังงานน้อยลงครับ กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาด Technology ที่จะเปลี่ยนโลกกันนะครับ